ห้า อันดับอาหารที่น้องชูการ์ไกเดอร์ชอบมากที่สุด อันดับที่หนึ่ง ผลไม้สดรสหวาน มะม่วงสุก มะละกอ กล้วย แตงโม แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อันดับที่สอง พวกแมลง จิ้งหรีด สดิ้ง ดักแด้ อันดับที่สาม น้ำหวาน อันดับที่สี่ ไข่ต้ม ตัวนี้จะให้โปรตีนสำหรับน้องได้ดี อันดับที่ห้า โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ฝากกดติดตาม รับชมคลิปดีๆสาระสัตว์เลี้ยงจากซุปเปอร์แมลงออร์แกนิกเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งจิ้งหรีดตัวเป็นกันนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าจากลำปางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ